ยายหวีมาพ้อผักกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มาพ้อผักอันนี้ทุกคนนี่ เต็มเลยทุกคนนี่เห็นบ่นี่จ้าอยู่ มันที่ทุ่งหญ้าทุกคน ทุ่งหญ้าติดทาง ยายหวีว่ายายเคยเห็นเขาเจ้าเก็บอยู่นะทุกคนนะ ลองไปเบิ่งเอาคือหยาบแท้ นี่จ้า ลักษณะใบลักษณะสวยๆมันจ้า ทีละโมเมนต์นะ ไอ้โมเมนต์ผมแย่ เอาดอกที่มันบ่ทันได้บานนะทุกคน เห็นบ่นี่ เต็มเลยจ้าทุกคน อันนี้มันบานแล้วแม่เพีย เห็นบ่ ทุ่งหญ้าเต็มเลยจ้าเห็นบ่ ทั้งพูนก็แม่นหมดเลยทุกคน อยู่เกาะกลางถนนก็หลายจ้ะนี่เห็นบ่ ทำไมมันแก่จังเลย ดอกอ่อนดอกอ่อนสิอ่อนอยู่ทุกคนนี่เห็นบ่ แต่ว่าดอกบานสิบ่ไหวแล้วจ้ะทุกคน เห็นบ่ โอ้ยพี่ดาวเชิญหวาน นี่อันนี้คงจะไหวอยู่จ้ะทุกคนนี่เห็นบ่ แดดร้อนๆทุกคนเลย มันย่างเลาะกันนังกีฬา เป็นธงเลยนะทุกคนเห็นบ่ นี่พี่น้องว่าเดี๋ยวไปเก็บอีกหม่องนึงจ้ะหม่องนี้คงจะไม่ไหวแล้วนี่เห็นบ่ เจ้าปลูกดอกไม้พี่น้องตรงนี้ เห็นบ่อ่อนๆจ้าจั่งซี้เห็นบ่งามๆพี่น้องเดี๋ยวยายวีสิไปขึ้นชื่ออั่นภาษาอั่น เยอรมันจ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษบ่รู้นะทุกคน นี่เห็นบ่ มันคล้ายผักหูกระต่ายเนาะทุกคนเนาะ เต็มเลยทุกคนนี่เห็นบ่แม่นหมดจ้ะนี่เห็นบ่แม่นหมดเลยอ่อนๆสิแม่พี่น้องลองไปซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกีฬาหนูพ่นพิษใส่เพิ่นหรือเปล่าบ่รู้เมื่อกี้นี่นางกีฬาพี่น้องเดี๋ยวจะซิมเบิ่งหย่ำเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดจ้ะมันคือผักหูกระต่ายมากเลยนะทุกคนนี่คล้ายผักหูกระต่ายมากเลยอ่ะเนี่ยอ่อนๆทุกคนต้นอ่อนมันยายหวีว่าเคยเห็นเพิ่นเก็บยายหวีว่าผักหูกระต่ายล่ะจ้ะนี่แต่ว่าผักอันที่ยายหวีเก็บมันเป็นอกนกพิราบแหมทุกคนเขาก็บ่รู้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปขึ้นไปเบิ่งชื่อจ้ะเก็บไปเบิ่งชื่อมันเหนียวทุกคนดึงยากเหนียวแต่มันงามอยู่ทุกคนเนี่ยต้องเอามีดมาปัดตัดเอาทุกคนนี่เห็นบ่นี่มันหึนๆคือผักบุ้งนะทุกคนผักบุ้งหึนๆนะจ๊ะพักเหนื่อยจ้ะพี่น้องขี่จักรยานกับกีฬาพี่แดดร้อนนะเชิญวามนะกีฬาพักจะรับจะรับเสียนนะอย่าอย่าจะรับจะรับเสียนนะกูมากูมาโอ้เดี๋ยวมันจะเล่าอย่าเดี๋ยวมันเชิญจะเล่านะอย่าอย่ากีฬาอย่านี่จ้าทุกคนผักกุ้ยช่ายผักแป้นจ้าทุกคนนี่เห็นปะอันนี้เกิดห่างๆนะจ้าทุกคนอันนี้แม่นบ่นอนนี่นะแม่นจ้ะนี่นี่ก็แม่นทุกคนใบมันนี่กำลังเยอะเลยทุกคนนี่พุ่นข้างในเห็นบ่แม่นจ้ะนี่สังเกตดอกมันได้เลยจากกุ้ยช่ายป่านี่เห็นไหมไปไปคอมกะซี่คอมเก็บมาจะรับจะรับเสียงคอมคอมยะนี่ทุกคนแม่นหมดเลยจ้ะดอกขาวๆนี่พี่พี่ว่ามันดอกไม้ดอกอิหยังว่าซั่นที่แท้กุ้ยช่ายป่าทุกคนนี่ยำมึงแล้วจ้ะเห็นบ่ดอกขาวๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่นี่หอมมากเลยทุกคนกุ้ยช่ายป่ามีคนมาตัดอยู่จ้ะนี่หรือว่าเขาจะเอามาปล่อยมาถิ่มไว้นี่บ่เหรอบ่แน่ใจนะทุกคนพุ่นน่ะกำลังอันที่บ่ทันได้ออกดอกก็แม่นจ้ะนี่เห็นบ่แม่นหมดจ้ะนี่มาเด้อมาเอาเด้อผักกุ้ยช่ายป่านี่พี่น้องพี่เห็นบ่อ่อนอยู่เลยทุกคนอ่อนๆอยู่จ้ะนี่หันก็แม่นจ้ะนะแม่นหมดจ้ะกุ้ยช่ายป่ายายบีมาพอกุ้ยช่ายป่างามมากเลยทุกคนดูดอกมันที่ทุกคนนี่เดี๋ยวมันก็สิเกิดแตกหน่อไปอีกเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ทั้งพี่ก็แม่นจ้ะทุกคนนี่อันนั้นหญ้าจ้ะอันนี้แม่นหมดจ้ะนี่เห็นบ่นี่ มันเป็นบักอยู่นี่ทุกคน หอมมากเลยทุกคนนี่ คุณน่ะเห็นบ่ พ่อผู้ชายป่าจ้ะทุกคนเห็นบ่ ลำธารจ้ะทั้งนี้ อ้าวกีฬามายืนรอหวีไว้ หึ นี่จ้ะขี่จักรยานเลาะเลนฟังพูนก็เป็นเห็ดพี่น้องเห็นบ่หั่น เห็ดอันนี้เคยถ่ายลงไปแล้วจ้ะนี่ เห็ดไอ้นั่นทุกคนเห็ดไอ้อะไรนะ Chicken of the Wood ทุกคนบ้านได้เกิด ทุกคนจะวีมาแช่น้ำล้างจ้ะ ยวีไม่อยากเอ็นยืดน้ำสิต้มมาม่าทุกคน เตรียมเครื่องต้มมาม่าไว้ใส่เนื้อใส่ไข่ไปน้ำทุกคนในหนังสือที่ยในอันอันนั้นเนาะยวีเขาไปอ่านเพิ่นบอกว่า อันเอาไปเซตเฮ็ดสลัดทุกคน เอาไปใส่สัตว์ในสลัดเพราะว่ามันมีรสชาติเผ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้เผ็ดๆหืนๆนั่นแหละจ้าทุกคนฝรั่งเพิ่นก็แปลว่ามันเป็นเผ็ดเบิดเนาะมันหืนๆน่ะบ้านเฮาเรียกมันหืนๆน่ะ <laughs> มันหืนๆมันคืออะไรน่ะประมาณนั้นแหละทุกคน เอาร่วงหมดแล้ว แช่น้ำไว้หลายน้ำแล้วทุกคน จะมีลองกินเบิ่งเนาะได้สิกินดิบพร้อมอันนี้พร้อม กินดิบพี่น้องเบิ่งก็สิต้มสุกเฮาเฮ็ดสุกแล้วปลอดภัยกินปลอดภัยนะจ๊ะเนาะเห็นบ่ ชื่อภาษาเยอรมันจ้ะยายวีเห็นคนทางอิตาลีเก็บพร้อมจ้ะนี่ แต่บ่แน่ใจว่าผักหูกระต่ายอะไรประมาณนั้นน่ะทุกคน เราไม่รู้นะว่ารู้ชื่อผักชื่อ ชื่อผักภาษาเยอรมันเด้อทุกคนคนมาจ้ะยายวีต้มใส่มาม่าทุกคน ต้มเราเรืออันนั้นมากเลย ยุบจ้ะ กินกัน อืม มันเป็นแล้วๆผักบุ้งอีหลีล่ะพี่น้องเห็นเขาเจ้าว่าเนาะ วีก็มีพริกเขียวมาคุยกับกะปิจ้ากินกับ มาม่ามาซิมันนี่เบิ่งทุกคน กินสด อืม อร่อยนะทุกคนมันมันดีจ้ะ <coughs> ขออภัยจ้ะพี่น้อง ไม่อ่านในในอันนั้นเพิ่นบอกว่ามันเอาจะออกเผ็ดๆเพิ่นว่าเนาะ หืนๆล่ะจ้าทุกคนคือกินผักบุ้งดิบมันน่ะ อืม มันเป็นหืนๆจ้าทุกคน กินยากกันเนาะมันยานมันย่อยโทรศัพท์เนาะถือกล้องมือเดียวแม่พี่น้องพี่น้อง ต้มใส่มาม่าความหืนคงจะหายไปหมดแล้วจ้าเพราะมันสุกเนาะทุกคน อืม เก็บมากินได้อยู่นะจ๊ะทุกคนเก็บผียังอยู่ยังอีกเครื่องนึงอยู่ ก็ตอนจะผัดจ้ะอีกอีกซุ้มหนึ่ง สิผัด มันต้มใส่มาม่าทุกคน มาม่าสองห่อสวดโจโก้ปวดโป้นะทุกคนโอ้ คงจะกินไม่หมดหรอกนะทุกคน อืม อร่อยอยู่นะ เก็บมากินได้จ้าทุกคน เก็บมากินได้ไม่ยาเอ็นยืดใจพี่น้อง ที่เหลือจ้า คุยกับปีพี่น้อง อืม อร่อย ได้มีเฮ็ดแห้งๆจ้าบ่เฮ็ดเฮ็ดเป็นน้ำซุปทุกคน มากินแห้งๆ อร่อยอยู่นะทุกคนเก็บมากินจ้า ผู้ใดเห็นก็ได้เนาะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ด้วย โอเคนะทุกคนยายหวีขอตัวกินก่อนจ้ะ เพราะมันกินยากมันเป็นเส้นเขาต้องสูบเอาเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกคืองวย เผ็ดมากเลยทุกคน <laughs> โอเคจ้าทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง